ว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ย มันคนละความคิดคนละขั้วคนละมุมคนละอุดมการณ์ มันไม่ได้มีความประสงค์จำนงหมายในการที่จะรวมกันแบบจริงจริงจังๆในครั้งนี้ครั้งหน้าและครั้งต่อๆไป แม้ใครจะบอกว่า ไม่มีมิตรแท้ทางการเมืองและศัตรูถาวรทางการเมืองก็ตามคนต่างๆของพรรคประชาชนและของพรรคภูมิใจไทยตลอดจนพรรคร่วม ดูแล้วมันไม่มีทางเลยครับ ที่มันจะไปกันได้และมันจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ แม้แต่คราวที่ผ่านมา ที่มีการโหวตให้กับภูมิใจไทยและพรรคร่วม ก็ไม่ได้หมายความว่าเขารักกันจริงแต่ทั้งหมดที่มีการโหวตให้และร่วมมือกันในคราวที่แล้วเนี่ย มันเป็นเหตุผลทางการเมืองแท้ๆแล้วก็เพียวๆ ไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรือความชอบไม่ชอบกันอย่างใดเลยเพราะลึกๆเนี่ย มันไม่ชอบกันอยู่แล้ว และมันก็ไม่รักกันอยู่แล้ว และมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อยู่แล้ว พรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมอื่นๆ ก็เคยปฏิเสธพรรคสีส้มมาแบบชนิดที่ว่าโอ้โห เสียหายเสียผู้เสียคนไม่น่าคบด้วยไม่น่าเอามาร่วมสังฆกรรมด้วยถามว่าพรรคสีส้มรู้ไหมว่าภูมิใจไทยและพรรคร่วมเนี่ยเขาไม่เอาตัวเอง รู้แง่แง่ แล้วก็รู้ซึ้งดีด้วยเอา แล้วถามว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมเนี่ย รู้ซึ้งกับพรรคสีส้มไหมว่าอุดมการณ์เขาเป็นยังไงยังไงยังไงเนี่ย มันก็ไม่มีทางหรอก ที่จะไปด้วยกันได้ทั้งอุดมการณ์ความคิดแต่คราวนี้ที่โหวตให้มันเหมือนกับเป็นความจำเป็น หรือมันเป็นเหตุผลทางการเมืองเพียวๆล้วนๆเหตุผลทางการเมืองภูมิใจไทยโดยคุณอนุทิน อยากเป็นนายก ชัดๆชีวิตนี้ของเสี่ยหนูได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันโคตรจะโคตรโคตรแล้วเพราะฉะนั้น อะไรก็ได้จะให้ไปกราบการใครจะให้ไปทำอะไรจะไปงอนง้อจะไปขอขมาลาโทษอะไรยังไง ขอเถอะขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี และพรรคประชาชนล่ะต้องการมากๆเลยคือยุบสภา ถ้ายุบสภา ก็เอาพรรคเพื่อไทยไม่ดีกว่าหรือเพราะเขาบอกว่าคุณโหวตให้ผมวันนี้ได้เป็นนายกยุบทันที ไม่ ไหนไหนเมื่อจะโหวตให้ภูมิใจไทยเสียหนูแล้ว อยากได้ของแถม ซึ่งของแถมนี้พรรคเพื่อไทยจัดให้ไม่ได้คืออะไรครับ การแก้รัฐธรรมนูญ อยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเพื่อไทยเนี่ย พยายามที่จะร่วมแก้พยายามที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับเขามาหลายครั้งหลายหนแล้วแก้ไม่สำเร็จ เพราะรัฐธรรมนูญมันกำหนดว่าจะต้องมีสวนั้น มีส่วนร่วมในการโหวตเนี่ย1 ใน 3ใครจะไปขอสวสีน้ำเงินได้ มันมีอยู่พรรคเดียวคือพรรคภูมิใจไทย ก็พวกเดียวกัน และคราวที่แล้วคนที่ขวางต่อการแก้รัฐธรรมนูญ มากและโคตรมากที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยและสวสีน้ำเงิน วันนี้เป็นไงครับ พรรคประชาชนบอกเลยว่าถ้าจะทำให้สำเร็จได้ ขอของแถมเหมือนซื้อเหล้าพ่วงเบียร์นั่นแหละ ก็คือต้องจากภูมิใจไทย สมการของพรรคเพื่อไทยตัดออกไปครับ ไม่มีทางหรอกเพราะเขายังไงยังไงก็ไปขอสีน้ำเงินไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเอากับเสี่ยหนูนี่มันรู้สึกว่าได้ตามความประสงค์ให้มีการยุบสภาและ แก้รัฐธรรมนูญซึ่งเสี่ยหนูทำได้ แล้วเขาก็รับปากจริงๆว่าเขาจะตกลงร่วมกันในการผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและสรุปแล้วเขารักกันหรือเปล่าครับเขาอยากร่วมไม้ร่วมมือร่วมเป็นร่วมตายในการเป็นรัฐบาลและแก้ปัญหาประเทศชาติไปด้วยกันหรือเปล่าครับ ไม่เลยครับ คุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนประกาศเสียงดังฟังชัดในสภาเขาไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาให้บริหารราชการบ้านเมืองเขาเลือกมาเพื่อให้เป็นยุบสภาแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง นั่นแปลว่าเขาไม่ได้มีความประสงค์ที่จะให้คุณมาทำนู่นทำนี่รวมทั้งเรื่องการปราบสแกมเมอร์ต่างๆเหล่านี้เขารู้ดี ว่าสติปัญญาพรรคพวกของคุณรวมทั้งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะเวลาแบบนี้ ยังไงยังไงมันก็ไม่มีทางทำได้เห็นไหมเขาดูถูกตั้งแต่วันแรกแล้วเอาล่ะ เมื่อมันมีเหตุผลทางการเมืองมันลงตัวกันอย่างนี้ การเซ็น MOA และการตกลงทางการเมืองดังกล่าวนั้น มันมาจาก เหตุผลและเงื่อนไขทางการเมือง ถ้าจะให้นึกถึงภาพแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับ พกมีดคนละเล่มอยู่ด้านหลังแล้วก็เซ็น MOA ไป แปลว่า มือหนึ่งเซ็น อีกมือหนึ่งต่างพรรคต่างพวกคิดกันไว้ ถ้ามึงพลาดกันเมื่อไหร่กูแทงมึงเมื่อนั้น เอาล่ะ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ในที่สุด ท่านทั้งหลายก็เห็นแล้ว พรรคสีส้มก็โหวตให้คุณอนุทินและคุณอนุทินก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคพวกพรรคร่วมต่างๆทั้งหมดที่หน้าตาแต่ละคนที่คุณเห็น พรรคสีส้มอภิปรายว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรต่อมีอะไรต่างๆหรือจะว่าเป็นเสือสิงห์กระทิงแรดก็ได้ได้มาเป็นรองนายกรัฐมนตรี ได้มาเป็นรัฐมนตรีลอยหน้าลอยตา ถ้าจะว่าไปแล้วมันเหมือนเอาคนเหล่านี้มาตบหน้าสีส้มแบบฉาดใหญ่เลยทีเดียว แต่ทำไงได้เพราะตัวเองอยากให้เขายุบแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ ในที่สุดคุณอนุทินก็ได้เป็นนายก <laughs> พอเป็นแล้วสมอารมณ์หมายแต่ไอ้เรื่องว่าจะยุบสภา หรือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะ <laughs> มันยังมีหนทางอีกยาวไกลซึ่งอาจจะยุบก่อนก็ได้ ถ้าตัวเองคิดว่ามันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนอื่นไม่พร้อมหรือจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่แก้ก็ได้นั่นมันเป็นเรื่องเงื่อนไขของสภามันมีเหตุผล108ที่จะทำพูดอย่างนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดไม่แก้รัฐธรรมนูญก็เสียหมาสิ <laughs> จะเสียหมาก็เสียไปแต่เสียหมาแล้วได้เป็นนายก <laughs> อ้าวแล้วพรรคสีส้มล่ะ มันก็อาจจะเป็นฉากหนึ่งของ มวยล้มต้มคนดูก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอะไรก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นทางการเมืองได้ทั้งสิ้นคือยุบสภาก่อน และก็รวมทั้งไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดกติกาใดหรือจะผิดก็ช่างหัวมันเพราะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ส่วนการแก้รัฐธรรมนูญจะแก้ได้หรือไม่ได้ มันเป็นเรื่อง เครดิตของพรรคสีส้มแท้ๆ อ้าวท่านผู้ชมลองคิดดู เกิดมีการทำประชามติแล้วมีการแก้รัฐธรรมนูญได้จริง ใครจะได้เครดิตจากเรื่องนี้ แน่นอนครับเครดิตนี้ตกไปเต็มๆที่พรรคสีส้ม อ้าวพรรคเพื่อไทยก็ร่วมแก้ด้วยพรรคสีน้ำเงินก็ร่วมแก้ด้วยพรรคร่วมอื่นๆก็ร่วมแก้ด้วย แต่ จะไม่ได้เครดิตใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ยิ่งภูมิใจไทยเป็นตัวขวางมาตั้งแต่ต้นและวันนี้แม้จะบอกว่ามากลับลำ ก็ไม่ได้เครดิตทางการเมือง ขืนแก้รัฐธรรมนูญได้สำเร็จ เครดิตจะตกกับพรรคสีส้มเต็มเต็มเพียวๆ พรรคเพื่อไทยรู้ไหมครับรู้ คุณอนุทินและพรรคร่วมรู้ไหมครับว่าเครดิตนี้จะตกกับสีส้มรู้ แล้วคุณคิดเลย ว่าคนอย่างคุณอนุทินและพรรคร่วม จะยอมให้พรรคสีส้มได้เครดิตจากการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะการจะแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้ วันนี้ไม่เห็นมีใครจะเป็นจะตายเลย คนที่จะเป็นจะตายมีแต่พรรคสีส้มเท่านั้นที่จะเป็นจะตายเพราะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ท่านจะว่าไปแล้ว คุณดูท่าทีลีลาของนายกอนุทินและพรรคร่วม ผมว่าเขาก็ไม่ได้กระตือรือร้นถึงขนาดกระปรี้กระเป๋าที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญเอาแบบจริงจังหรอก ทำไปอย่างนั้นน่ะสงวนท่าทีไปอย่างนั้นแหละ ลึกๆเขารู้ว่าคะแนนมันจะไปตกกับพรรคสีส้มแล้วก็คนหนุ่มคนสาวฐานคะแนนของพรรคสีส้มเขาส่วนพวกภูมิใจไทยและพรรคร่วมต่างๆเนี่ยไม่ได้ราคาค่างวดจากการแก้รัฐธรรมนูญเลยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นแล้วเรื่องอะไรจะให้มันไปถึงตอนนั้นผมดูสถานการณ์ทางการเมืองของพรรคสีส้มและพรรคภูมิใจไทยกับพรรคร่วมผมว่าคุณอนุทินยิ่งขืนอยู่นานวันจะมีปัญหาต่างๆซึ่งเป็นเหตุทำให้พรรคสีส้มอยู่เฉยๆไม่ได้ที่พูดถึงรัฐมนตรีแต่ละคนซึ่งพูดถึงการบริหารของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาชายแดนปัญหาความมั่นคงคิดเลย ว่าคุณอนุทินจะทำได้คิดเลยว่าคุณธรรมนัสจะปราบได้แล้วคิดเลยว่าคุณสุชาติใครต่อใครจะทำอะไรได้ให้มันดีกว่าที่พรรคการเมืองอื่นๆที่เขาเป็นมาแล้วทำอยู่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขารู้ยิ่งกว่ารู้ว่าใจของคุณอนุทินและพรรคพวกนั้น เฉยเฉยมากต่อการแก้รัฐธรรมนูญและเขารู้มากว่าคนแต่ละคนที่มาร่วมเป็นรัฐบาลในครั้งนี้ก็เคยอยู่กับเพื่อไทยมาก่อน รู้เช่นเห็นชาติรู้ขี้รู้ไส้กันแต่ละคนทั้งนั้น ว่ามันมีกี่คนกี่คนดังนั้นเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเปิดสภามา ในประมาณสักกลางเดือนธันวา รวมทั้งพรรคสีส้มที่เห็นตอนช่วงปิดสภาอีกเดือนกว่าที่เขาบอกว่าเขามีข้อมูลอยู่เป็นกระตักกระตักว่าเป็นใครบ้างเขาโหวตกันไม่ได้หรอกครับทั้งสองพรรคหรือพรรคใดพรรคหนึ่ง ที่จะต้องยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลคุณอนุทิน คุณเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเมื่อพรรคสีส้มรวมกับพรรคสีแดงได้เมื่อไหร่ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้และเมื่อมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆคุณอนุทินจะยอมหรือให้มีการอภิปรายและมีการโหวตให้คุณอนุทินและรัฐบาลกระเด็นไป มันอาจจะเป็นครั้งแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่พรรครัฐบาลถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและกระเด็นไปกลางสภารวมทั้ง อาจจะเป็นคุณอนุทินคนแรกที่ถูกคว่ำกลางสภา มันคงจะเป็นตราบาปที่อัปยศของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยดังนั้นเมื่อมีข่าวว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้นหนูนั้นจะต้องโอ้โห เนื้อเต้นเส้นกระตุกและคงจะไม่ยอมให้มีการเปิดอภิปรายไว้วางใจได้ ก็คงจะมีการชิงยุบสภาไปก่อน ที่จะมีการยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะแน่นอนอย่างที่รู้กันอยู่ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเป็นคนยื่น แล้วก็แฉออกมาแถเนื้อมาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรคดีของคนบางคนรวมทั้งเอาเรื่องที่พรรคสีส้มเคยอภิปรายรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละคนมาแล้วเนี่ย เอามาขยี้มาฉายซ้ำแล้วมาแถเพิ่มเท่านั้นแหละครับพรรคสีส้ม คงนิ่งดูดายต่อไปไม่ได้ความจริงใจของพรรคประชาชน กับพรรคร่วมรัฐบาล ยาก ที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้